อาทิตย์ที่ 29 สิงหาคม สส.พเดิมชัยสะสมทรัพย์ มอบหมายให้ทีมสจ.กลุ่มชาวบ้าน โดยการนำของเสบอส พันเอกสุชาติสะสมทรัพย์ สจ.เกรียงศักดิ์ชนประชา นายยงยุทธสวนทองนายอำเภอสัมพาน นายวิทยาจิวค้า นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางเตย สมาชิกอบต.บางเตย และกำนันกฤษดาสุขสมัย ร่วมแจกของให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 ในพื้นที่ตำบลบางเตย พร้อมให้คำแนะนำเชิญชวนให้พี่น้อง รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 เพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน และลดการแพร่ระบาดในพื้นที่ เพื่อให้โรคนี้หมดไป
สวัสดีครับ
แล้วก็มีสจต้องมีท่านนายกโอเล่ก็มาเยี่ยม
ค่ะ
นะมาถามว่าฉีดวัคซีนหรือยัง
ฉีดแล้วค่ะ
ฉีดแล้วนะครับเราก็มาดูแลลูกบ้านจากครอบครัวสมทรัพย์นายกอบจเอ่ยใครครอบครัวสมทรัพย์ทุกคน
ค่ะ
ก็เป็นห่วงนะครับ มีอะไรบอกสจในพื้นที่
ครับอะไรบอกได้ครับ
กำนันดานะครับรักษาสุขภาพครับครับ
ครับสวัสดีสวัสดีครับป้าสวัสดี
กำนันดา
สวัสดี
ท่านอดีตนายอำเภอสัมภาเราด้วย วันนี้มาเยี่ยมเยียนมาถามว่าฉีดวัคซีนกันหรือยัง
ฉีดกันแล้วใช่ไหม
ฉีดกันแล้วใช่ไหมถ้าฉีดใครอยากฉีดลูกหลานบอกพี่ต้องบอกนายกโอเล่เดี๋ยวเราจะจัดหาวัคซีนมาให้
แต่ใครยังไม่ได้ฉีดเดี๋ยวบอกนะครับ
นะครับถ้ายังไม่ได้ฉีด
ลูกท่านประเดิมชัย
ครับท่านสสประเดิมชัยก็เป็นห่วงก็ให้ผมมาดูแลลงพื้นที่ดูว่าใครยังไม่ได้ฉีดบ้าง เพราะว่าโรคนี้มันมองไม่เห็นเนาะเราฉีดเรามีอาวุธดีกว่า มีอะไรก็ฝากบอกนายกโอเล่ไป
เดินมาดิพี่
ครอบครัวสามทรัพย์ก็นำข้าวสารอาหารแห้งมาช่วยดูแลช่วงโควิดช่วงนี้นิดหน่อยนะครับก็ช่วยเหลือกันไป
นอน
นะเราต้องรักษาตัวเราเองก่อนแล้วเราต้องอยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
แต่ ติด
นะครับ
แต่เบาหน่อยติด
ติด
แต่มันเบาหน่อยแค่นั้นแหละเป็นน้อย
ครับป้า
ก็โอเคแหละก็ห่างๆกันงงเลยนะอย่างเงี้ยอย่างผู้สูงอายุอย่างเงี้ยอยู่มาไม่เคยเจอนะ ประหลาดมากโลกนี้
ไม่เคยเจอไง
เนาะ
ฉันเกิดมาตั้ง60-70 70กว่า
ใช่ไหมครับต้องอยู่กันห่างๆไม่เคยเจอต้องใส่หน้ากากเข้าหากันเอาไม่เป็นไร ก็ครอบครัวสมทรัพย์เป็นห่วงทุกคนนะครับท่านมีอะไรก็บอกสจต้องสจในพื้นที่ท่านนายกอบจก็ฝากมาบอกว่ามีอะไรบอกมาบางทีเราไม่ได้ลงมาทุกบ้านแต่ว่าเรามีคนที่จะติดต่อมาหาเราได้ นะครับขาดเหลืออะไรบอกมา บอกผ่านสจบอกผ่านกำนันดาท่านนายกโอเล่ก็ด้วยท่านนายกโอเล่ก็น่ารักมากทุกคนรู้จักอยู่แล้ว นะครับ ก็เป็นห่วง
ตรงนี้ไม่ต้องให้มาแล้วนะ
ค่ะ
ตรงนี้ไม่ต้องให้มาแล้วนะ
ไม่ต้องมาแล้ว
ไม่อยากเอาของมาแจก
เยอะดิ
เอาของมาแจกแล้วมันจะต้องมีอะไรหน่อย
ใช่เอาของมาแจกแสดงว่ามีโควิดเนาะ ขอให้หายกันทุกคนไม่ติดนะขอให้ปลอดโควิดเร็วๆช่วงนี้ที่นี่นะครับ
ขอเดินทางปลอดภัยนะคะ
นะครับ
ครับป้าสวัสดี
ข้ามหน่อยเป็นพิธีนะ
อ่ะ
นี่นะ
ค่ะ
เนี่ยตรงนี้ครับ พี่โอเล่มาต้องมา
ครับ
ทีหนึ่ง กำนันเชิญครับ กำนันเชิญครับ ท่านสสก็ฝากมาดูว่าใครยังไม่ฉีดวัคซีนฉีดหน้าพี่น่าจะฉีดแล้ว อ๋อครบแล้ว2 เข็มด้วยเราก็ลงพื้นที่ดูว่าใครยังไม่ฉีดบ้างเราจะได้หาวัคซีนมาให้
ถ้าใครยังไม่ได้ฉีดบอกผมได้ ผม
เนาะก็บอกพี่ตองหรือบอกนายกโอเล่บอกกำนันดาไปนะครับก็ครอบครัวสมทรัพย์ก็มาด้วยความเป็นห่วงทุกคนนะครับมีอะไรอยากบอกเราไหม
ได้ครับ ได้ว่าวัน
จังหวัดไหนก็ฉีดได้
แล้วนะครับได้เข็มแรกเข็ม2มาแล้วก็โรคมันก็ประหลาดก็รักษาสุขภาพท่านสสประเดิมชัยเขาก็เป็นห่วงว่าใครยังไม่ได้วัคซีนรีบจัดหามาให้ มีอะไรก็บอกสจในพื้นที่ส่วนนายกอบจ ก็ลงทุนซื้อมาให้คนที่ยังไม่ได้ให้ลูกบ้านให้คนนครปฐมกัน นะครับ ก็เป็นไปในทางเดียวกันครอบครัวสมทรัพย์เป็นห่วงทุกคนนะครับก็มีอะไรก็บอกบางทีเราอาจจะบอกสื่อสารไม่ถึงเราเรามีสจ
ได้ครับ
มีท่านนายกที่ดูแลน่ารักอยู่แล้วนะครับกำนันดานี่ยิ่งน่ารักไก่เลยนะครับมีอะไรก็บอกไป นะครับผมก็ด้วยความเป็นห่วงจากครอบครัวสมทรัพย์นะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัย
ดูแลด้วยนะ
สจต้องประสานไปท่านนายกโอเล่ประสานมาแล้วก็กำนัน ก็บอกเรามาว่าขาดเหลืออะไร เรามาถามว่าอยากได้วัคซีนหรือเปล่า
ฉีดกันหมดยัง
ไป เข็ม1ถ้าได้แล้วเข็ม2เข็ม3เข็ม2มาแน่นะครับใครยังไม่ได้ประสานสจประสานนายกไปเราหาให้ เพราะว่าท่านนายกอบจก็มีโควต้าในการซื้อวัคซีนมาให้ผู้เฒ่าผู้แก่หรือคนในนครปฐม
อ๋อเข็มแรกอ๋อฉีดตัว อีกเดือนกว่าไหม
ถ้าเข็มแรกได้ฉีดอะไรไปแอสตราน่าจะ3มั้งครับ
อ๋อแอสตรา
ผู้สูงอายุน่าจะแอสตราก็อีก3 เดือน
นัดอีกทีกันยา
3 เดือน
ก็เดือนหน้า
เดือนหน้าก็ได้
แล้วอ๋อฉีดมาระยะแล้วดิ
ฉีดเมื่อเดือนที่แล้วกรกฎาคม
โอเครักษาสุขภาพนะครับครอบครัวสมทรัพย์มา
ดูแลด้วยนะผมไม่ได้เห็นมาเจอป้าเลย
อะไรบอกสจบอกนายกไปนะครับเหมือนกันนะครับไอ้หนู กัดเต็มเลยนะนี่นะครอบครัวสมทรัพย์เป็นห่วงทุกคนนะครับ
พี่จะพุ่มรับของเราจะพุ่ม
สสท่านสสประเดิมชัยก็ฝากความคิดถึงมา ให้มาดูว่าได้วัคซีนหรือยังได้ยัง
ได้เรียบร้อยแล้วครับ
ได้ไม่ได้บอกพี่ต้องหาให้นะครับ
ถ้ายังไม่ได้บอกป้าบอกผม
รักษาสุขภาพท่านนายก
ครับ
ท่านนายกเขาก็มาดูแลเราด้วยทุกคนนะครับ ดูความเป็นห่วงรักษาสุขภาพตัวน้อยด้วยไม่ได้ไปโรงเรียนเลย นะ
ขอบคุณมากพี่
ครับครับครับ
เด็ก
ขอบคุณนะครับรักษาสุขภาพขอให้รอดปลอดภัยนะ
ดูแลด้วยนะป้าไว้เจอกันเลยครับ
เอาข้าวสารมาให้ช่วงโควิดนะด้วยความเป็นห่วงมาถามว่าได้วัคซีนหรือยัง ได้วัคซีนกันยัง
ได้ยัง ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วนะ ก็ครอบครัวสมทรัพย์เป็นห่วงทุกคนก็มีอะไรก็บอกผ่านสจพื้นที่ต้องบอกผ่าน
ได้บอกได้
ท่านนายกโอเล่ไปนะครับขาดเหลืออะไรโดยเฉพาะวัคซีนที่ยังไม่ได้บอกเรามาเราจะหามาให้
อืม
นะครับ
ใครยังไม่ได้บอก
ด้วยความเป็นห่วงก็มามอบของเล็กน้อยให้กับชุมชนช่วงโควิดนี้ทุกคนลำบากเมนหลักก็คือมาถามว่าใครฉีดวัคซีนยังไม่ฉีดวัคซีนเราจะหาวัคซีนมาให้ มีทั้งของชิโนฟาร์มซึ่งเป็นของอบจแล้วก็ของรัฐโดยท่านสสจะหามาให้ ก็วันนี้ก็ถ้ามีอะไรก็บอกผ่านพี่ต้องเนาะ
จะฉีดบอกพี่เดี๋ยวบอก
บอกผ่านนายกก็ได้หรือบอกผ่านกำนันดา ท่านก็มาลงพื้นที่ดูแลให้เราทุกคนท่านอดีตนายอำเภอยงยุทธก็มาดูเองวันนี้นะฮะ ก็มีอะไรฝากบอกมาครอบครัวสมทรัพย์เป็นห่วงทุกคนนะครับก็มีอะไรฝากบอกตัวแทนมาแล้วกันอาจจะ มันจะได้ถึงเรา นะครับก็ขอให้รักษาสุขภาพไอ้หนุ่มไปฉีดซะนะ ก็มามอบของเล็กน้อยให้กับชุมชนช่วงโควิดนี้ทุกคนลำบากเมนหลักก็คือมาถามว่าใครฉีดวัคซีนยังไม่ฉีดวัคซีนเราจะหาวัคซีนมาให้ มีทั้งของชิโนฟาร์มซึ่งเป็นของอบจแล้วก็ของรัฐโดยท่านสสจะหามาให้ ก็วันนี้ก็ถ้ามีอะไรก็บอกผ่านพี่ต้องเนาะ
จะฉีดบอกพี่เดี๋ยวบอก
บอกผ่านนายกก็ได้หรือบอกผ่านกำนันดา ท่านก็มาลงพื้นที่ดูแลให้เราทุกคนท่านอดีตนายอำเภอยงยุทธก็มาดูเองวันนี้นะฮะ ก็มีอะไรฝากบอกมาครอบครัวสมทรัพย์เป็นห่วงทุกคนนะครับก็มีอะไรฝากบอกตัวแทนมาแล้วกันอาจจะ มันจะได้ถึงเรา นะครับก็ขอให้รักษาสุขภาพให้หนุ่มไปฉีดซะนะ โอเคสำหรับคุณยายเดี๋ยวประสานพี่ต้องไป
เดี๋ยวใครมารับจะทันรับหน่อยครับ
ไม่เป็นไรไว้นี่แหละครับเนาะ
อ่ะ
ช่วงนี้ ฝากวางไว้ให้ตรงนี้เดี๋ยวมาหยิบกันไปแล้วกันนะเล็กๆน้อยๆ นะครับก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยกันทุกคนนะครับวันนี้มาเยี่ยมเยียน
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ครับครับ
ครับ